เช็ค Storage ของ macbook ของเราว่ามีความจุเท่าไหร่ ถูกใช้งานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ กี่จิก ใช้งานไปกับอะไรบ้าง แล้วเราจะบริหารจัดการยังไงดีนะครับผมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้แหละคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบหรือว่าเช็ค Storage ของ macOS หรือว่า macbook ของเรานะผมว่ามีความจุเท่าไหร่ถูกใช้ไปแล้วเท่าไหร่ ถูกใช้ไปกับอะไรนะผมแล้วจะบริหารจัดการยังไงให้มันยั่งยืนมากที่สุดนะครับผมอ่ะโอเค ผมจะไปที่ตั้งค่าตรงนี้ System Setting นะผมหรือว่ากดไปตรงนี้ก็ได้นะผม Set System Setting นะครับผมอ่าจะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะให้เรากดไปที่ about นะผมโอ้ยมาที่อันนี้ก่อน general นะผม tab general เนาะแล้วก็ไปที่ about นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมจะเห็นคำว่า storage ตรงนี้นะครับเห็นไหม storage ไม่รู้เพื่อนเห็นเมาส์ข้างในผมหรือเปล่านะอาจจะเห็นนะผมนี่ storage ตรงนี้นะผมกดไปที่ storage setting ครับผมอ่าเขาก็จะคำนวณความจุของ storage ของเราให้นะผมจากที่เห็นหน้าจอของผมเนาะก็คือผมซื้อเป็น macbook อ่า Air เอ็ม วัน มาเนาะก็จะเป็นความจุ สองสี่ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมถูกใช้งานไปแล้ว เจ็ดสิบสามจุดแปดแปด เนาะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมซื้อน้อยจัง แล้วก็แถมยังใช้งานน้อยอีกนะครับผมซึ่งผมมีวิธีการบริหารจัดการของผมนะผมซึ่งมันไม่จำมันทำให้ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อ storage ที่มันสูงขึ้นไปอีกอัพเงินที่มันสูงขึ้นไปอีกเลยนะผมเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะครับผมอ่าอันนี้มีการถูกใช้งานไปกับแอปพลิเคชันไปแล้ว สองจุดสามแปด ถูกใช้งานไปกับ Document สามสิบเอ็ด เมกนะผมถูกใช้งานไปกับ iCloud หกจุดสาม เมกอ่าตึ๊ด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  สองจุดสาม จิกนะครับผมเป็นอ่า โอ เอส ของ macOS เนี่ยประมาณ ยี่สิบจุดสองสอง นะครับผมแล้วก็เป็น System ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ายังไงกับเนี้ยต้องใช้งานอยู่แล้วส่วนเนี้ยเราสามารถถอนโปรแกรมที่ไม่จำเป็นออกได้ก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมบางคนนะครับผมบางคนมีการเก็บไฟล์เยอะๆแล้วมันเต็มขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงนะครับผมซึ่งผมใช้วิธีนี้นะครับผมผมใช้วิธีการ Cloud นั่นเองนะครับ Cloud ที่ผมใช้คือ OneDrive นะครับนี่ OneDrive ผมก็แค่โยนงานเข้าไปใน OneDrive นี่แหละนะครับผมในการเก็บ Data ต่างๆ ไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอไฟล์เอกสารนะครับโยนเข้าไปใน OneDrive เนี่ยซึ่งพื้นที่ใน OneDrive เนี่ยไอเป็นพื้นที่ storage บน cloud เนี่ยมีถึงหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกนะครับผมผมสมัคร plan ที่เป็น Microsoft สามหกห้า เนาะเดี๋ยวใครที่สนใจสมัคร Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยที่จ่ายแค่หลักร้อยต่อปีเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปหรือว่าทักมาสอบถามที่ ไลน์ TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมจะสามารถมีพื้นที่ OneDrive เพิ่มเนี่ยหนึ่งเทราไบต์นะครับผมหรือว่า หนึ่งพันยี่สิบ จิกแล้วก็ใช้งาน Word Excel ชุด Office นะ Word Excel PowerPoint เนี่ย Outlook เนี่ยได้อีกนะผมสามารถติดตั้งไว้บน macOS macbook iOS เอ่อ iOS ที่อยู่บน iPad อยู่บน iPhone หรือว่า Android หรือว่า Windows ได้เลยนะผมเผื่อใครมีหลายเครื่องเนาะอย่างตัวผมเนี่ยผมใช้วิธีการสมัครแค่ หนึ่ง อีเมลเนาะผมก็ล็อกอินอีเมลเนี้ยเข้ากับเครื่อง Mac เครื่อง Windows เครื่อง iPad เครื่องมือถือ แล้วก็เชื่อม OneDrive เนี่ยเข้าหากัน ผมก็สามารถ access ไฟล์หรือว่าเข้าถึงไฟล์บน OneDrive ได้ได้ทุกอุปกรณ์ เวลาอัปเดตไฟล์บนอุปกรณ์ไหนปึ้งอื่นๆเนี่ยมันก็จะอัปเดตตามตลอดนะผมผมก็ไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาใช้ไฟล์บนเครื่องที่ Desktop หรือว่าที่ดาวน์โหลด ผมแค่ใช้ไฟล์บน OneDrive เนี่ยผมก็สามารถแก้ไขงานได้แล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ผมใช้นะแล้วถามว่าเอ้ยแล้วไอ้หนึ่งพันยี่สิบสี่จิกเนี่ยมันไม่กินพื้นที่เครื่องเหรอ มันจะกินตอนที่เราเปิดไฟล์นั้นๆเนาะพอเราเปิดไฟล์ปุ๊บซึ่งเราเปิดไฟล์แล้วปุ๊บมันก็จะกินพื้นที่เครื่องใช่ไหมล่ะสมมติเรามีไฟล์อยู่บน OneDrive ประมาณสิบจิกใช่ไหมเราเปิดเลยทั้งสิบจิกเลย เปิดใช้งานไฟล์นั้นสิบ สิบจิกหมดเลยทั้งหมดเลย มันก็จะกินพื้นที่เครื่องเข้าไปใน Mac สิบจิก ซึ่งพอมันกินไปแล้วเนี่ยมันสามารถคืนพื้นที่ได้นะครับโดยที่ไฟล์ไม่เสียหายเลย เราแค่ทำการคลิกขวาที่ไฟล์นั้นๆนะแล้วก็ทำการนี่ free up space นะครับผม ไฟล์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกคืนพื้นที่ไปบนคลาวด์แล้วก็ได้พื้นที่คืนกลับมาที่เครื่องนะครับผมพอเรากลับมาเปิดใหม่เนี่ยมันค่อยกินพื้นที่กลับมาเนาะนี้เราไม่จำเป็นต้องทำบ่อยนะ เราทำเฉพาะตอนที่ storage ของ Mac เนี่ยใกล้เต็มแล้วก็ได้นะซึ่งกว่าจะมันจะเต็มเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีนะกว่ามันจะเต็มนะครับผม อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้เนาะใครสนใจนะผมสามารถทักมาสอบถามได้เพราะว่าไอตัว storage บน cloud OneDrive เนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆนะผมสามารถใช้ชุด Office ได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีtrick อะไรของ Windows หรือ macOS มาฝากกันอีกนะผมหรือว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Mac เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม